กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมสวัสดีไก่และวาจาไก่ อยู่กับผมเฟิร์สดันรูซีดครับผมอ่าโหเดินทางกันมาถึงเป็น อี พี ที่หกแล้วนะปรบมือให้กับพวกเราหน่อยครับผม กูรู้มึงตัดตั้งแต่ไม่กี่ทีแรกแล้ว <laughs> อ่ะคลิปวิดีโอนี้จะมาบอกทรงที่หลายๆคนก็เป็นอยู่นะคือรูปหน้ายาวหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันจะยาวเป็นพิเศษไงอ่ะเราจะเรียกว่ารูปหน้ายาวหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ไม่ผิดครับเหมือนสีส้มกับสีแสดผมไม่รู้ว่าสีเดียวกันไหมแต่ผมอะเรียกสีเดียวกันแต่ว่ามันก็คล้ายกันก็ก็เรียกได้นั่นคือไม่ผิดครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยอ่าเราจะเรียกอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเราและช่างที่เราจะไปตัดโอเคนะครับผมพร้อมแล้วกดไลค์กด subscribe ไปดูครับตัดทรงอะไรได้มั้ง เบาไปวะ อ่ะมาทรงที่ บอกปมก่อนเนาะปัญหาปัญหาของทรงนี้คือรูปหน้าสึกทะลึ่งยาวเกิน <laughs> คือยาวเกินเราไม่ควรจะต่อความยาวของผมไปให้มากกว่านี้แล้วเขาเข้าใจไหมครับคือแม่งยาวแล้วอ่ะก็คือตัดได้เกือบทุกทรงแต่ยกเว้นทรงไหนก็ได้ที่มันจะทำให้ผมเราหรือรูปหน้าเราแม่งดูยาวขึ้นขึ้นไปอีกคือหน้ามึงยาวอยู่แล้วอ่ะแล้วมึงไปเติมเข้าไปอีกอ่ะนึกภาพนะหน้ามึงหน้าเรานะ ผมเติมเข้าไปอีก ไอชิบหายนี่หน้ามึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอไม่เอาครับเราเอาแค่พอประมาณพอยาวได้ทรงที่สามารถตัดได้จะมีทรงเทียบ ในใจ fix up อีกแล้วพี่ short hair fix up ครับผมผมสั้นตัดผมสั้นๆตัดได้คือเอ่อ มันสามารถตัดแบบเสยขึ้นไปหน่อยๆอ่าแต่ว่าไม่ได้เพิ่มความยาวของผมมากคือให้ผมด้านบนเรามี texture ที่มันมากกว่าเดิมแค่นั้นเองคือใส่ความไม่มีอะไรให้มันมีอะไรมากขึ้นโอเคนะครับผมไปทรงต่อไปครับ ทรง buzz cut ครับเนี่ยทรงนี้อ่าสวยก็คือมันเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ต้องเพิ่มความยาวของหน้าคือทรงพวกนี้ที่ผมพูดมาสามารถตัดได้แล้วก็ตัดออกมาได้สวยเลยแหละถ้าเราเลือกทรงที่มันถูกกับเรานะแต่ว่ามันจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มั่นใจผมจะพูดถึงความมั่นใจอยู่เสมอนะว่าเราเป็นผู้ชายอะความมั่นใจอะแม่งต้องมาก่อนการที่เราจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งอะความมั่นใจของเรามันมันไม่ใช่แค่ความมั่นใจบางทีอะมันคือทั้งหมดเลยนะมันคือเอ่อรูปลักษณ์ลักษณะความเฉิดฉายอะสง่าและทรงผมก็มีส่วนเกี่ยวบางทีเราแม่งเสือกไปเกะทะลึ่งแกะลายมากูจะไปจีบผู้หญิงคนนี้เฮ้ยรอให้ผมแม่งยาวก่อนเว้ยเดี๋ยวค่อยไปเจิมเกี่ยวเหี้ยอะไรแล้วมึงตัดมาทำไมตั้งแต่แรกถูกไหมมันคือความมั่นใจครับอ่า buzz cut จึงเป็นทรงที่ถ้าคุณมั่นใจคุณควรตัดครับทรงซ้ายพาดครับ แบ่งซิกผมปุ๊บแล้วเราก็จะแปะมา ให้ด้านบนมันไม่ได้ตั้งเราไม่ควรตัดปอปะดัวผมแนะนำอย่างยิ่งไม่ควรตัดปอปะดัว คือสายผาดเราเอาแค่แบ่งซิกผมแล้วให้มันแปะไปไม่ต้องเพิ่มความยาวของผมมากจนเกินไปแต่แบ่งซิกผมทรงนี้คุณจะอยู่ในรูปลักษณ์ของเออนักธุรกิจทันทีเลยนะ โอเคนะครับผมทรงนี้คุณสามารถตัดได้แล้วเป็นทรงที่ดีมากๆส่วนด้านข้างความเกรียนขึ้นอยู่กันแล้วแต่เราเลยอยากได้สั้นมากสั้นน้อยโซโล่เลยครับคุณเป็นผู้ชายคุณจงมั่นใจในสิ่งที่คุณทำไปทรงต่อไปครับ เอ่อ skin fade โหทรงนี้แม่งเป็นทรงที่ดีมากๆทรงหนึ่งอ่ะแล้วก็ใช้ skill ในการตัดค่อนข้างสูงแต่ว่าคนไทยเสือกไม่ชอบเพราะว่ามันเกรียนเสือกชอบไว้จอนไว้อะไรพวกนี้ค่านิยมผมพูดเลยคือค่านิยม ก็ทรงนี้จะมีลักษณะเป็นขาวนวลกลืนก็คือเอ่อถ้าเป็นภาษาช่างคือขาวนวลกลืนแต่ถ้าเป็นภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆอย่างคนทั่วไปอย่างเราๆนะคือเกรียนที่สุดไปหาหนาที่สุดโอเคนะครับผมคือแบบนี้คือความเกรียน ก็คือตรงช่วงข้างล่างนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้เป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะว่าจากสูงส่วนด้านบนเนี่ยไม่ควรตั้งอย่างที่ผมบอกไม่ควรตั้งขึ้นไปสูงมากเกินไป slick back เสยเข้าไปด้านหลังก็ได้สามารถตัดได้ครับ slick back อ่า skin fade slick back เป็นทรงที่โอ้โหยกนิ้วเยี่ยมคือมันเงาอ่ะมองไกลๆแล้วเงายิ่งถ้าคุณเป็นคนผิวขาวด้วยมันจะเห็นชัดมากๆแต่ถ้าคุณเป็นคนผิวดำมันก็ตัดได้ครับมันก็ออกมาสวยเหมือนกันก็คือ texture ของผมมันก็จะออกเป็นลายให้เราเห็นเองโอเคนะครับทรงนี้คุณสามารถตัดได้ครับอ่ะมาในส่วนของทรงที่คุณตัดไม่ได้กันบ้างเนาะก็ปัญหาของเราก็คือไม่ต้องเอามันยาวมากไอ้ตรงที่ยาวๆตัดออก undercut อย่างเงี้ยตัดออกไปได้เลยเห็นไหม undercut แม่งไม่ได้มาอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ละมึงรอดแล้วนะ undercut คือมันยาวมากๆอยู่แล้วแต่ที่จริงถามว่าตัดได้ไหมตัดได้มึงยาวแล้วก็มันมีใครว่าดาราเขาที่ติๆของไทยอ่ะเออช่างแม่งเถอะตัดแล้วก็ยังดูดีอยู่ก็คือก็หล่ออะจบนะคือคำเดียวเลยหล่อจบโอเคอธิบายอะไรไม่ได้แล้วคือเฮ้ยพี่ทำไมผมมันยาวเออเป็น undercut อ่ะมันตัดได้ง่ายๆสั้นๆนะครับ หล่อ อย่าไปเทียบครับ <laughs> เรายังเรานะบ้านๆอ่ะเราควรตัดทรงที่ผมแนะนำไปนี่แหละตั้งแต่แรกอ่ะแบบ skinhead ตัดได้อะไรพวกนี้ตัดตัดได้เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ถ้าเราบอกปัญหาแล้วเรารู้ปัญหาตั้งแต่แรกอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ควรให้มันยาวอ่ะเราก็น่าจะรู้แล้วนะว่าทรงอะไรที่มันสามารถตัดได้บ้างโอเคนะครับ fix size อะไรเงี้ยแบบปัดลงแล้วปัดเป๋ๆไปโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่สมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยถ้าหากคุณไม่ได้กดไลค์และ subscribe ให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ผม เฟิร์ส ดันรูซีดขอตัวลาไปก่อนครับผมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ้าวอ้าวพี่นายดีมาแล้วดิกูหน่อยดิเวนเอ้ย